เข้าสู่หน้านาแล้วครับพี่น้องมาแล้วเครื่องตัดหญ้าครับ วันนี้มากอง นะหลายเครื่องครับ โอ้ นะหนึ่ง สองครับ นี่เครื่องเลื่อยยนต์ค้างเอาไว้อยู่ ครับ สามครับนี่ นะ แล้วก็ ข้างหน้าอีกเครื่องหนึ่งครับ พี่น้องครับ มา ช่วงนี้เป็นช่วงของเขาเลย ครับ มีงานเข้านะครับนี่งานซ่อมสำหรับ เลื่อยแล้วก็เครื่องตัดหญ้านะครับพร้อมอุปกรณ์และอะไหล่ซ่อมแซม นะมาบริการที่ร้านดังดีครับนะ อาการแต่ละเครื่องมาวันนี้โอ้โห นะ ดูสภาพก็รู้แล้วพี่น้องเอ๋ย มาเลยครับ นะใครจะซ่อมเครื่องตัดหญ้าช่วงนี้ เริ่มให้บริการแล้วนะครับ เลื่อยยนต์เราก็ บริการซ่อมแซมครับ สนใจมากันได้เลยที่สังขะร้านดังดี